สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มีแอปหาเงินเข้า True Money Wallet แบบฟรีๆมาแนะนำอีกแล้ว ซึ่งแอปนี้ถอนเริ่มต้นอยู่ที่ สิบ บาท แล้วก็สูงสุดในการถอนจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท การปลดบล็อกของแอปก็คือให้เราล็อกอินเนี่ยนะ กดล็อกอินตรงนี้เสร็จแล้วกด spin หรือกดดูโฆษณา หก ครั้งเพื่อที่จะปลดบล็อกเมนูต่างๆนะอันนี้คือการปลดบล็อกของเขา ส่วนตรงนี้คือหน้าตาของแอปนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ แอปเนี้ยหาคะแนนง่ายนะ มันเป็นของค่ายเดียวกันกับที่เคยเอามาลงบ่อยๆ ซึ่ง มันในเมื่อมันเป็นของค่ายเดียวกันใช่ไหม แต่ว่าเออมันจะมีเกมต่างๆ เมนูของเขาก็จะเป็นลักษณะเดียวกันเลยนะคะ อันนี้นุชขออนุญาตไม่ไม่ไม่ทำให้ดูทุกเมนูละกันนะคะ เพราะว่าเชื่อว่าเราหลายๆคนน่าจะจะเล่นเป็นแล้วล่ะ ก็คือเกมเนี้ยหลักๆของแอปนี้ก็คือการดูโฆษณา ถ้าเราดูโฆษณาเยอะเท่าไหร่เราก็จะได้รับคะแนนเยอะมากเท่านั้น ส่วนคนที่เป็นสายแนะนำก็คือตรงนี้ invite friend นี่นะคะ เราก็มากดคัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้สำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อน ส่วนการเล่นเกมก็จะเป็นการเล่นเกมที่ว่าเอาเอาอันเนี้ยสามอันวางติดกัน เนี่ยค่ะ การเล่นเกมของเขาจะเป็นแบบนี้ อืม บางคนอาจจะมองว่ายากนะ คือ ยากไหม พี่ว่านะ มัน มันยากตรงที่ว่าเขาเป็นตัวแบบเนี้ย แล้วมันเราแยกไม่ออกไง เราจำแนกไม่ออกว่า เฮ้ย มันจะต้องอะไรยังไง คือมันเหมือนกันน่ะ <laughs> คือความคิดของเราเราคิดว่ามันเหมือนกันไง เนี่ย มันก็เลยรู้สึกว่ามันยาก อืม อ่า ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือการเล่นเกมของเขา โอเคอยู่ อ่ะ ถ้าอยากได้คะแนนคูณสองเราก็กดดูโฆษณาเพื่อที่จะรับเหรียญได้ ก็ประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับการมาแนะนำแอปใหม่ที่หาเงินเข้า True Money Wallet แบบฟรีๆ การถอนเงินของแอปถอนเริ่มต้นอยู่ที่ สิบ บาท แล้วก็สูงสุดในการถอนแต่ละครั้งจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ไม่แนะนำเพื่อนก็ถอนได้ เพราะว่าแอปเนี่ยมันถอนขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ บาท แล้วก็คะแนนในแต่ละวันก็ถือว่าได้เยอะอยู่ประมาณนึงนะคะ ลองเล่นดูละกันสำหรับคนที่ชอบเล่นเกม แต่ถ้าคนที่ไม่ใช่สายเกมก็รอเว็บอื่นหรือแอปอื่นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะพยายามหามาลงให้เรื่อยๆ ช่วงนี้ก็มีแต่เกมนี่แหละที่ที่มันยังยังมีมาเรื่อยๆ ก็ถ้าเป็นแบบสอบถามเออนิดนึง ถ้าเป็นแบบสอบถามก็ลองเลื่อนดูคลิปเก่าได้นะคะ คลิปเก่าก็มีแบบสอบถามบ่อยอยู่ ก็ลองดูละกัน เราชอบแบบไหนเราก็เลือกแบบนั้น ใครที่สนใจสำหรับเป็นสายเกมกดได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิปนะคะ